ขับบ้านคนรวยไปล้าง แอคไง
Marked a location.
มาร์กอะไร
โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้จะเล่นนี่แม่งอยู่นอกวงอีก
Marked a location.
มันดักเฮ้ยมึงเห็นคนวิ่งป่ะมึงเห็นคนวิ่งป่ะ
เพื่อนมาอะไร เขาเห็นละ ไอ้เหี้ย โดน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 
จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วเพื่อนจะน็อกแล้ว
ตัวเดียวเอาเลย
มันเลยผม
ไปชาร์จยังไงเนี่ยรถสภาพรถ จัดกับเด็กเชี่ย เจอ500 TCS บ้านคนรวยแม่งไปไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้นึกอยู่นะว่าจะยิงตัวไหนก่อน
บ้านคยหล่นบ้านคนรวย
<laughs> ถ้าคิดนานกว่านี้ก็อาจจะตายก็ได้นะ
โดนแอคโดนยิงหน้าไปดิอุ้ย เสียงอะไรนะ
อันนี้ดีกว่า
ได้ยินไม่ค่อยถนัดเลยนะเสียงอะ สิมึงไม่ยินเหรอไอ้เหี้ย
ไหนว่า
ข้างล่างมีคนเพื่อน
บนหลังคา
มักเหลืองมักเหลือง
กูไม่ได้ยินนะมีเสียงอะไรตะเกียบ
ไอ้สัตว์น็อก ยึดแม่นี้
มาเพื่อน
ยิงใครก็ไม่รู้
ตัวเดียวแล้วมั้ง
มึงรู้ได้ไงตัวเดียวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันยิงกับอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับ ผมจะไม่จอดแล้วกัน
เล่นอย่างนี้เลย
มีรถมาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยตรงกูตรงกู
ทีมเดียววะ แล้วกูมาลากไอ้เหี้ยนี่ก่อน
อ้าวยังน็อกอยู่ เห็นไหม
กูลากแล้วนะ
มันต้องยิงกับใครสักคนอยู่นะครับ เราก็ต้องรู้อยู่แล้วป่ะว่ามันยิงคนอื่นไม่ใช่ยิงเรา มันจะต้องมี ตรงไหนสักที่หนึ่ง มีไฟแดงออกข้างหลังด้วยวะ อ๋อ
อารมณ์สันตีจริงว่าเพื่อนมึงอะ
อืม
หายดังกูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
ตา
Watch out!
ใครยิงวะ
เป็นไงเพลงโคตรเก่า
กี่ตัววะเนี่ย
นี่มันดังกูไม่ได้ยินเสียงเพลง
อย่างเยอะเลยเหี้ย3ตัว
แบตจะหมดไว้เหี้ย
โดน ตรงนั้น
Watch out!
เยอะเกินลูกเปีย อย่างต่ำๆ3ตัว ถ้ามันเล่นตรงนั้นเราก็ไปประชิดมันได้นะ
วัดต่อป่ะ วัดต่อป่ะ
เกมนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วเราตายก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร คนเหลือนิดเดียวเอง โอ้
ยิงไม่พักผ่อนดิ เฮ้ยโอ้เพื่อนดิตรงเพื่อนมีตัวอยู่
เฮ้ย
โอ้เล่นทนาย
หมดเลย
เฮ้ยหัวเครื่องนี่ว่ะเพื่อนยิงหัวเครื่องอยู่ทีไปดิหมดยังวะน่ะ
เยอะเกิน
เดี๋ยวมา
ยิงรถเลยยิงรถเลย เหี้ยเกือบล่วง
Watch out! Watch out!
นี่อ้อมได้นะแต่ขี้เกียจอ้อม ต่ำๆ2ตัว3ตัว โอ้โหอย่างเยอะ ขึ้นไม่ได้เลยวะ เห็นเฉย เขาบักนะครับ
ล็อกหน่อยดิล็อกหน่อยดิ
ล็อกอยู่
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
Watch out!
เออชนชน
รถ
ล็อกหนึ่งแล้ว
<laughs> จอดไหนวะ มาเดี๋ยวเราอ้อมไปอีกทางหนึ่งแล้วกัน
มาดิเดินมาดิ
เดินอย่างนี้แล้วกูเหวี่ยงไกลให้เพื่อนไปนู่นเอาให้เพื่อนไปกูล็อกให้อยู่
เอามันโดนหลังยิงมันโดนหลังยิงมันโดนหลังยิง
สมมติผีระเบิดไปตรงต้นไม้มันอยู่แถวต้นไม้
แต่เราจะมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนเราโดนละ
ล็อกดิไอสัตว์ล็อกดิ
ถอยออกมา
มึงวิ่งมาชุบมึงขับมาชุบขับรถมาชุบกูได้นะมี smoke วางอยู่
มันลงเขาไปแล้วมันลงเขาไปแล้ว
มันโดนหลังยิงด้วยมันโดนหลังยิง มีอยู่นะยังมีอยู่นะ
รู้อยู่ กูโค้งไปอยู่นี่ไง
ยังมีอยู่นะยังมีอยู่นะยังมีอยู่นะ smoke อีกได้ไหม smoke ได้ไหม
ไอ้เหี้ย มันวิ่งลงเขา
smoke
อ้าว ตามเพื่อนเราแล้วปะ ข้างหลังนี่ก็มีนะ
มันไม่มีใครไปหามึงเลยแค่นั้น
ใช่ไง เฮ้ยกู
เข้ายากนะครับมันมีตัวข้างหลังด้วย
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยท้อเลยแล้วอ่ะ
ต่อดิเฮีย
อะไรท้อ
จะเข้าไปไงวะเนี่ย
ด่าก็ไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์กูชาร์จเองก็ด่ากูมึงโง่ไปชาร์จเองกูอีก
ท้ออะไร
ไอ้เฮีย ว่าอะไรก็ไม่ได้
ลงไปแล้วหรือเปล่าวะไป
กูโง่จริงไอ้เหี้ย
วิ่งเลยแล้วกัน
แม่งเอ้ย
มันปกติมันต้องไปประมาณสักสองคน
ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนโอ้ยกูว่าแล้วทำไมเพื่อนไม่มากูเข้าใจแล้ว กูเข้าใจทุกอย่างแล้วเพื่อนขอโทษ
เยอะเหรอแถวเพื่อนเยอะเหรอ
เยอะมันมีอีกที่หนึ่งอะ
ดีก็ตีโอ้ยเหี้ยกระสุนจะหมดแล้วด้วย
หายไปไหนวะ
อยู่แถวไหนกันวะมันอยู่แถวไหนอยู่ในบ้านเหรอ
กูสาห์สมกเป็นทางให้เดินนั่นน่ะ
หายวะ
นิ่งมับ ตามสไตล์ชาวบ้าน
เอ้ามึงสโมกเหรอเนี่ย
เออ
แล้วสโมกบังหมดเลย
หายวะ โอเคอยู่นู่น
เดี๋ยวกูอยากไปยัดตัวกระสุนกูจะหมดนะ เอาตบมึงก็ได้
อยากบอกคนนี้
น่าจะอ้อมเราก็ได้นะ
กูรอหน้าพี่นะ กูยังบวกอยู่อ่ะ
เฮ้ยอะไรรอกูหน่อยไม่ได้ไง ก็จะบวกที่ผายคนจะหมดแล้วเนี่ยเหลือ10 คนรอก่อน
<laughs>
รอคน
อื
Marked a location.
ม
รถกันหมดแล้ว
อ้าวเบอร์หนึ่งออกไปแล้ววะ ไอ้พวกนี้น่าจะไม่ออกจากบ้านละ
ตรงไหนเพื่อนล่าสุด
เรียบร้อย กำ
เหี้ยเพื่อนเอาจริงเหี้ยเพื่อน
หน้าเพื่อนเลยวะ สองตัว นี่มีต่ำๆสองตัว
มาเดี๋ยวกูเด้มาเด้
Watch out!
ขับรถเข้าโกดังเฉย ตอนนี้นั่งเล่นอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้ว9 คน สโมกเลย ร้อยโดนหลังยิงครับ
ตัวกันอยู่ตรง
ทำไมพวกนั้นยิงไม่แม่นเลยวะเข้ากระดังไปแล้ว ไปเล่นตรงนู้นแล้วกัน เชี่ย
Watch out!
พวกนี้จะข้ามอ่ะ เชี่ย บนหลังคาเปล่าวะ เฮ้ย แม่นแท้ ไปกี่ตัววะเนี่ย ไม่โดนวะ โอเควิ่งลงล่างเลยแล้วกัน โดนดีครับ เพื่อนมันน่าจะซ้อนหลังวะ เราจะยังไม่ซ้ำแล้วกัน ถอยเฉย
Watch out!
อีกตี้หนึ่งน่าจะเป็น
Watch out! Watch out!
อยู่ข้างล่างนะ ทั้งสองตีเลย จริงไปเล่นบนเขาน่าจะง่ายกว่านะ วงไปไหนเนาะ ว้าว กำ <laughs> จะไปอยู่ละ
เดี๋ยวลงไปหาเพื่อนนะ เดี๋ยวผมลงไว้
ลงมา ตรงนี้ก็เล่นได้วะ เก็บรถไว้ก่อน เดี๋ยวหลังอยู่นะ เอาขับรถหนีเฉย What ฝั่งนี้อยู่ไม่ได้ ถอยมาถอยมาหำ โดนล้อมซะแล้ว เพื่อเราวิ่งไปทำไมวะ อันนี้มานี่ สุดท้าย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ถึงหรอกไกล วงมันมาฝั่งเรานะครับยังไงตัวนี้ก็ต้องมา ผมจะนอนรอตรงนี้แหละ คิดว่ามันยังอยู่ฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันอยู่ไม่ได้ละ โอเคข้ามมาละ ขอโทษ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งอ้อมกัน ตอนนี้เขายังอยู่นอกวงนะครับผมจะวิ่งมาดักไม่ให้เขาเข้าวง โอเค ก็เล่นง่ายๆนะ ถ้าเขาอยู่นอกวงเราก็แค่ดักไม่ให้เขาเข้าวงแค่นั้นเองนะครับง่ายๆไม่มีอะไรมาก โอเครอบนี้ฆ่าคนได้น้อยเพราะว่าคน มันหมดเร็วเกินนะได้แค่10ตัวเอง
We are number one.
โอเค งั้นก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปละสวัสดีครับ